อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาผู้ที่เกิดราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะสำหรับแม่หมอกุลปาลีนะคะ ก็ต้องบอกว่าใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในช่อง YouTube นะคะ หรือถ้าใครอยากดูฟรีนะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่ Facebook ของแม่หมอนะคะ ซึ่งแม่หมอก็จะไลฟ์สดวันอังคารพฤหัสเสาร์ประมาณหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่มีเวลามากนักนะคะ อยากดูแบบย่อๆนะคะ ก็ดูได้ที่เบต้าใน YouTube ก็ได้นะคะ คลิปสั้น หรือว่าจะดูในช่อง TikTok แม่หมอก็ได้นะคะ ก็จะมีหลากหลายเรื่องราวอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดหัวใจกดติดตาม กดให้หมดเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แม่หมอก็ต้องบอกว่าแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคล ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เรามาฟังคำทำนายกันเลยค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ โอ้ยนะคะ ต้องบอกว่าเห็นไพ่แล้วตื่นเต้นมากนะ เพราะว่ามีไพ่เหรียญถึงห้าใบ แล้วเป็นเหรียญสวยทุกใบเลยนะคะ ขออนุญาตกดกระดิ่งให้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามเหรียญคิงเหรียญสิบเหรียญเจ็ดเหรียญและก็แปดเหรียญนะคะ รวมถึงยังมีไพ่เอ่อ The World ด้วยประกบนะคะในตำแหน่งคิงเหรียญไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ยังมงลงต่อเนื่องนะคะ ถ้าใครเป็นชาวราศีสิงห์ดูคลิปแม่หมอในเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วมีโอกาสร่ำรวยไม่คาดคิด เดือนนี้ต้องบอกว่ายังรวยแน่นๆยังต่อเนื่องเลยเป็นราศีที่น่าอิจฉามากในปีนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ ในตำแหน่งตัวตนนะคะก็ขึ้นเป็นไพ่สามเหรียญนะคะ คือต้องบอกว่าเป็นคนที่ ลักษณะดวงมีค่ามีราคา จะทำอะไรเนี่ยมักจะมีลูกค้าติดคุณตลอดชีวิต มักมี เอฟ ซี จะไปอยู่แพลตฟอร์มไหนค้าขายอะไรอยู่ใกล้อยู่ไกลนะมักจะมีคนมาอุดหนุนให้การสนับสนุน support คุณไม่มีวันขาดสายมีลูกค้าตลอดชีวิต ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะเดือนนี้ก็เช่นเดียวกันลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่มาอุดหนุนในความที่เป็นตัวตนที่ชัดเจนใน character ของคุณ หรือว่า ในเขาเรียกว่าสินค้าที่คุณขายนะคะค่อนข้างที่จะชอบคุณด้วยก็เลยอุดหนุนในสิ่งที่คุณทำนะคะเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะแต่ว่าในตำแหน่งการเงินเองนะคะกลับเป็นไพ่แปดถ้วยนะคะอ่ะเป็นไพ่แปดถ้วยก็ต้องบอกว่าบางทีอาจจะมีเรื่องที่คิดวิตกบางทีไม่สมหวังนะคะมีเกณฑ์ที่จะแบบว่าใช้เงินไปกับการเดินทางได้ ตำแหน่งการเงินก็เตือนว่าในเดือนนี้นะคะแม้จะทำกำไรได้ดีแต่ก็ยังไม่แนะนำให้ลงทุนมากให้ลงทุนเพิ่มนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นหนี้เน่าหนี้เสียต่อไปได้ในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำในส่วนที่ทำได้ในระยะนี้ทำกำไรได้ไปก่อนแต่ยังไม่อยากให้แบบว่าขยายตลาดนะคะรวมถึงบางคนที่มีลูกหนี้ยังตามทวงหนี้ไม่ได้นะคะแถมมีเกณฑ์ที่ลูกหนี้อาจจะหนีหนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องพึงระวังหน่อยนะคะในต่อมานะคะในตำแหน่งการงานกันบ้างนะคะโอ้โหขึ้นไพ่โซเชียลไพ่การต่างประเทศไพ่การเดินทางสองไม้เท้าแห่งการเดินทางไกลแสดงว่าตำแหน่งสุภะนะคะหมายความว่าคนที่ทำออนไลน์นะชาวราศีสิงห์ยูทูบเบอร์ TikToker นะคะอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะอ่ะทุกๆแพลตฟอร์มเลยคุณมีโอกาสมีชื่อเสียงเติบโตระดับต่างประเทศระดับ global ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าต่างชาติต่างแดนจะเข้ามาติดต่อ support สนับสนุนหรืออาจจะเป็นคนไทยในต่างแดนเข้ามาเป็นลูกค้าเข้ามาช้อปปิ้งออนไลน์กับคุณก็ได้นะคะไพ่ออนไลน์ขึ้นถึงสามใบด้วยกันในตำแหน่งติดกันเลยทั้งตำแหน่งชื่อเสียงตำแหน่งการงานนะคะแล้วก็ตำแหน่งลาภะด้วยนะคะโอ้โหค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะโชคลาภก็บอกว่ามาจากแดนไกลได้มาจากการเดินทางได้ตำแหน่งความรักนะคะก็ขึ้นเป็นไพ่แปดเหรียญนะคะอ่ะสำหรับคนที่โสดนะคะก็ยังบอกว่าเป็นคนที่ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินนะอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องความรักเท่าที่ควรยังเป็นช่วงที่หาทรัพย์สินเงินทองเพิ่มความมั่นคงให้ชีวิตนะคะส่วนคนที่มีคนคุยนะคะก็ต้องบอกว่าระยะเนี้ยคนคุยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะจริงจังกับชีวิตไม่ได้มาเล่นๆก็มีเกณฑ์ที่จะวางแผนไปยาวๆไปต่อยอดกันยาวๆได้นะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะระยะนี้ดีมากนะคะก็ได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูจากคนรักใคร่นะคะรักเอ็นดูกันดีแถมยังมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ของขวัญของใหญ่นะคะเออนะคะที่จะสามารถดูแล support สนับสนุนคุณได้ยาวๆในอนาคตนะคะคู่รักของคุณค่อนข้างที่จะสร้างฐานะสร้างเนื้อสร้างตัวได้มั่นคงดีมากๆนะคะ ส่วนตำแหน่งอรินะคะยังต่อเนื่องกันเป็นไพ่เหรียญนะคะขึ้นคู่กันเลยนะเจ็ดเหรียญนะคะก็หมายความว่าบางทีเนี่ยเรามีโอกาสที่จะทำกำไรมีโอกาสดีๆอยู่ตรงหน้าเพียงแต่เราไม่ไขว่คว้าไม่ลงมือทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสมาถึงแล้วน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะก็รีบทำกำไรซะนะคะหรือถ้าเรายังช้าอยู่อาจจะไม่ทันคนอื่นก็ระวังจะโดนปาดหน้าเค้กนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเฉยชานะดวงขาขึ้นแล้วต้องรีบทำนะคะส่วนใครที่ อยากทราบในเรื่องของลูกน้องบริวารหรือการที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ใครที่เริ่มต้นโครงการใหม่เริ่มต้นธุรกิจใหม่สิ่งใหม่ๆในตอนนี้นะคะ ถือว่าดีมาก เป็นไพ่ระดับสิบเหรียญเลย ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรหรูหราหมาเห่ามากนะ และก็คนที่ รับลูกน้องเข้ามาใหม่ดีนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะลูกน้องทำกำไรให้มากมาย สร้างผลประกอบการให้อย่างดี รวมไปถึงค่ะบุตรนะคะ บุตร ก็ยังสร้างชื่อเสียงมาให้ สร้างนำเงินนำทองมาให้คุณเป็นที่รู้จักด้วยนะคะอ่ะแล้วก็อย่างยิ่งโดยเฉพาะเน้นย้ำกันเลยว่าในตำแหน่งการงานมันก็ยังเป็นโซเชียลนะคะ โซเชียลชื่อเสียงเงินทองของคุณมาจากการโซเชียล เพราะฉะนั้นนะคะอ่า เดือนนี้ต้องใช้มันสมองในการที่จะเอาเงินไปลงทุน ต้องสร้างตัวตน ต้อง create ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ ต้องฉายแววหน่อยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเงินไปซื้อ ad แพงๆนะคะ ลงโฆษณา แค่มี trick เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการใช้สื่อออนไลน์เดือนนี้ มันจะพลิกเกมของคุณให้แบบทำกำไรได้มากเลยนะคะ ส่วนต่อมาในเรื่องของสุขภาพนะคะ เป็นไพ่หกดาบนะคะอ่ะระวังสุขภาพจากการเดินทาง ภูมิแพ้จากการเดินทาง หรือปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะ รวมไปถึงข้อต่อต่างๆ หรือการยืนนานก็จะมีเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวมันก็จะหายดีขึ้นนะคะ คนป่วยอยู่แล้วก็มีเกณฑ์จะดีขึ้นตามลำดับนั่นเองนะคะ โอ้โห เป็นราศีที่น่าสนใจมากๆ เหรียญถึงห้าใบไม่ธรรมดา แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วย เพียงแต่ว่าในตำแหน่งการเงินไม่ใช่ไพ่เหรียญ แต่ว่าก็เตือนกันไว้ว่าไม่อยากให้ลงทุนนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ปล่อยกู้ปล่อยยืมหนี้สินนะ เพราะว่ามีเกณฑ์จะไม่ได้รับ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ เงินคืนในเรื่องตรงนี้ ในเรื่องของการกู้ยืม หรือว่าการที่จะลงทุนโปรเจกต์ใหม่นะคะ โอเคค่ะ ก็ใครที่ชอบคลิปแม่หมอนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจและด้วย แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจในช่อง TikTok ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ คนที่ดูดวงคือคนรอบคอบ เพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนค่ะ แล้วเจอกับแม่หมอกุลปาลีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ